แหมมานอนสบายใช่นะแหมมันไม่มีที่จะอยู่ไงฮะ แหม เพลินเลยนะบรรยากาศดีใช่ไหมอยู่กับท่ามกลางดอกไม้เนี่ย เนี่ยมันทางเขาวิ่ง แหมไม่สมควรอยู่นะเนี่ยคนวิ่งผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวเขาตกใจ เนี่ยฮะดูฮะมันมาอยู่ฮะ ไม่สมควรจริงๆ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
มีเฮียป๋องมาช่วย <laughs> เขาบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องงูนะ
สวัสดี ตอนนี้ขึ้นหัวแล้วครับ
<laughs>
แค่เจ็ดตัว
อ่ามีแค่เจ็ดตัวเอา
เจ็ดหัวเจ็ดหัวตัวเดียวอยู่
เอาเจ็ดหัวตัวเดียวเอามา
เนี่ยครับ ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวมาศึกษามาใกล้ๆเลยครับ
อ่าโอเคโอเคเอา
เดี๋ยวผมจะเขี่ยให้มาทางนาเล็ก
เอา
เป็นงูเขียวพระอินทร์
<laughs> เอองูเขียวพระอินทร์
อ่างูเขียวพระอินทร์หน้าตาเป็นยังไง
อืม
ทำไมถึงเรียกงูเขียวพระอินทร์
อ่า
เออ
อ่าเราให้ฟังหน่อยสิทำไมมันถึงงูเขียวพระอินทร์นะลายมันสวยหรือยังไง
หา ก็คือมันมันจะแอบได้ดีมากไอ้พวกนี้
อ่า
เออ
น้าเล็กเดินผ่านเมื่อกี้ยังไม่เห็นเลย
เออ มันผมเนี่ยเป็นอะไรที่เซนกับงู
<laughs> อืม
งูกับปะนี่ห่างกันคืบเดียวกับหัว
เออ เออ
วันนั้นให้ถ่ายมาแล้วเมียไม่กล้าถ่าย
<laughs>
เฉียดหัว
อ่าแล้วจะทำยังไงเนี่ยเราจะทำยังไงจะให้เขา
เออมันก็คนวิ่งไปวิ่งมามันก็จะตกใจ
เออเออ
ไอ้ไอ้นี่อยู่เหมือนกัน
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
เคาะเคาะอ่าอ่าให้กลับให้กลับไม่ยอมกลับ
ครับเออไปลูกลูกคนกลัวคนกลัวลูกรู้แล้วรู้แล้วว่าอยู่ตรงนี้
<laughs>
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอืมเนี่ยมันก็ห้อยหัวเงี้ยผมถึงเห็น
เออ เออ
เออพอนาเล็กกลับไปมันก็เอาหัวเข้าไปอย่างเดิม
อืม
อืม
ทำไง อย่างนี้เหรอ
ชิวเฮ้ยไป
<laughs>
<laughs> เออ
เออ มันดื้อด้านจริงนะ
ดื้อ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 มันนึกว่าเราเป็นอาหารมัน
เอออ้าวโห มันกินตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
เนี่ยตัวนี้ถ้าเกิดปิ้งเนี่ยครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่าตัวนี้ถ้าเกิดปิ้งนะครับท่านผู้ชม
เออ
อืม
อร่อยปะ
ยังไม่เคยกันเล่าเฉยๆว่าถ้าเกิดปิ้ง
<laughs> เอาโอ้ โอ้ครับปิ้ง
เออ
แม่คุณเนี่ยผมนึกถึงไอ้
เปรี้ยวปากเลยทีนี้
อ่าย่างไป เออ
<laughs> เออ นี่ดูเนี่ยเราต้องเวลาไล่
มันมันไม่ยอมไปอ่ะ
เออไม่ยอมไป
มันดื้อจริงๆอ่ะ
เนี่ยมันพร้อมจะสู้นะเนี่ยมันหันมาทางเราแล้ว
อืม
ดูหัวไหมป่ะท่านผู้ชมดูหัวมัน
อ่าอ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยก่อนลายสวยนะ
อืมลายถ้าไม่เห็นมันหรอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืม อืมดูดูเขาพลาดไปเนี่ย
แทบจะไม่เห็นมัน อืม
เนี่ยดูดื้อ <laughs> ดื้อจริง
อืม ดื้อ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 ลูกเนี่ยมันจะสู้แล้วเห็นไหม
ๆเออ
ดูหัวมันแล้วผมเอาไม้มาจี้ๆอ่ะผมถ่ายให้ผมถ่ายให้
อ่าเดี๋ยวมานี่ผมเอ่อ ผมอ่าผมอ่ะ
อ่าอ่า ผมไม่ได้กลัวงูผมอยากแหยงครับ
อ่าเนี่ยอ่ะไปไปเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเนี่ย
ไปไปไปลงไป
เอาเข้าไปทางนู้นน่ะนะ
อืม อืมอืมอืม
นะ
โอ้ย ผมก็มัวแต่ดูงูผมก็ระวังด้วย
เอ อนั่นนั่นไปซะไปซะเออ
อ่าไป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 แล้วอ่ากลับหัวแล้วกลับหัว
มันเออไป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 แม
นาเล็กนี่น่อกจากหัวงูแล้วยังพูดกับงูรู้เรื่องอีกนะครับ
อ่าไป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 อ่านะ
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป
พี่ตัวแม่อยู่ข้างบน
เอา
<laughs> ไปไปไล่ไปอีกไปไปอีกไปไปอีกให้ลงไปทางโน้นนะ
แม่ เออโอเคโอเคไปแล้วไป
อ่าโลกรู้แล้วรู้แล้วว่าอยู่ตรงนี้มี
เอาไป ไปเออ
มันมีคนมาวิ่งมันอันตรายครับ
คนตกใจคนตกใจเดี๋ยวเดือดร้อน
เออ
ไป
พวกนี่นี่มันหันหน้ามังนี่อีกแล้ว
อ่ะไหนยังมีอยากจะทักอีกเหรอ
อ่าอ่าเดี๋ยว
อ่ะอ่ะ
อ่าลงไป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 ซะ
อ่
อืมไปทางไหนละ
อ่ะ
แล้วไปไหนล่ะ
อ่ะเดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่
<laughs> อ๋อมันอยู่ในโคลนไปบอกแม่มันแม่เรามีพวกมาเกเรแล้ว
อ่าอ่า อ่า ไม่เอา มาอยู่แถวนี้มีเปล่า
อ่า มันเป็นไงถ้าเกิดกัดแล้วมันเป็นยังไงนะเล็กงูเขียวพระอินทร์
ก็ไม่เป็นไรเขาบอกว่ามันก็ แสบๆคันๆแค่นั้นแหละนะ
อ่า
แต่ก็ไม่แน่นะบางทีพวกนี้มันอาจจะ
ก็ มันมีคนแพ้
สะสมพิษก็ได้มันมีเขาบอกมันไปกินอะไรที่เป็นพิษก็ได้นะเพื่อมันไว้ป้องกันตัวเองของมัน
อ่า
แต่ไม่แน่นะนาเล็กไม่ไม่มีความรู้เรื่องงูตัวนี้จริงๆแต่รู้ว่ามันเป็นงูที่ไม่ใช่งูพิษ
อืม อ๋อ
เราก็ไม่ค่อยกลัวอะไรนักหนาหรอกตัวนี้
เออเหมือนเฮียปองนะงูไม่มีพิษ
อ่ะโอ <laughs> เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาอัญเชิญงูเขากลับไปสู่ธรรมชาติของเขา
อ่า
อ่าเราไม่ทำร้ายกันนะ
เราอยู่ร่วมกันพวกนี้มันมีประโยชน์
ครับ ครับก็นี่แหละนี่ กินมลงแมลงอะไรแถวนี้
อ่า
อ่า เขาก็อยู่ตามระบบนิเวศของเขา
ธรรมชาติจะทำให้นิเวศสมบูรณ์มันถึงจะมี
ใช่ใช่ใช่
เอ่อส่วนมากในกรุงเทพจะมีแต่พวกหัวงู
เออ <laughs> เอางั้นเหรอ
อ่าอ่าครับครับ
อ่า โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ